ครับทุกคนนะครับ โอ้ นะครับก็จะมีตัวละครหลากหลายที่มันจะให้เราแต่งตัว แถม คุณกดไอ้ตัวรูปวงกลมเนี่ย ตีอะไรนี่แหละ นะถ้าคุณมี ที่จะสุ่มสิบครั้งก็สิบครั้ง ถ้าคุณมี เดี๋ยวผมจะลองสุ่มให้ดู เอ้ย บอกให้เลยเกมนี้สนุกมากเลยนะครับ แต่งตัวผู้หญิงตัวละครผู้ชายอะไรมีหมดเลยนะครับ ดู ดูครับ ผมเล่นจนเบื่อแล้วแหละพวกเนี้ย <gasps> ไม่นะ ผมยังไม่อยากได้ ผมอยากได้เกรดหกอะทุกคนอะ ผมอยากได้เกรดหก มันเป็นอะไรที่ยากมากเลยนะครับ ที่จะได้เกรดหกเนี่ย ทุกคนนะ มันเป็นอะไรที่ยากจัดเลยนะ เดี๋ยวผมให้ดูนะ เกรดหนึ่งมี เกรดสองมี เกรดสามมี เกรด เกรดหกยังไม่มีสักตัวเลย บอกแล้วเกรดหกยังไม่มีสักตัว เนี่ย ที่ทั้งนั้นเลยอะเกรดหก ถ้าบอกให้เลย เอาตัวเกรดหกมาได้บอกให้เลย ฆ่าไอ้ตัวเนี้ยทีเดียวตายเลย มันมีท่าหลากหลายให้คุณเลือก ว่าคุณจะเป็นเด็ก ผู้ใหญ่ วัยรุ่น ผู้ใหญ่ ยักษ์ ยักษ์กว่านี้ นะครับ มีเยอะมากให้คุณหลากหลายที่เลือก แล้วคุณก็ยังทำพื้นหลังได้ เออ นี่เกมนี้ ซื้อด้วยนะ ไปแหละ